สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสมองสมองสมุทรสุขคนค่ะ อยู่กับแม่นางตองอูช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ตอนนี้ถึงเวลา อ่าจับฉลากแล้วนะคะ จับของรางวัลแล้วตอนนี้กาแฟเสดิร์ดค่ะ
อันนี้ต่อไป รายชื่อครับเริ่มต้นที่คุณอรชัยวงศ์ศรีแก้วครับ วงศรีแก้ว
อืม รางวัลใหญ่ตอนนี้อ่า
คุณบัวพา
ยังไม่ทันได้หอดนะคะหอดกาแฟเสดิร์ด
พี่เจี๊ยบเยอรมัน
ยาอ่า
คุณละไมแซ่อึงครับ
บันดง ยาบันดงไปแล้ว กาแฟเสดิร์ดเสื้อไปแล้วนะคะ เหลือทองกับรางวัลใหญ่นะคะ
ชื่อจริงๆอายุนะครับอันนี้ก็ ผู้โชคดีนะครับเหรียญทองบัวแก้ว นะครับ เหรียญทองบัวแก้วนะครับ
ตอนนี้กำลังจับรางวัลเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นนะคะ
อันนี้ก็พี่สาว
ใครจะได้วัวนะคะ
บอสโจจากเดนมาร์ก
ใครจะได้วัวจะได้ทองนะคะ
นี่คือก็
ครับผม
เพราะว่ามันหมอวัดมาหลาย
อันนี้ คุณเปรมเปรมฤทัย
พี่เป่งพี่เป่ง
ครับวงเล็บวัด
นะครับบ้านวัดพระเขนโอ้สุดยอดเลยพี่เป่งเราสองสามสี่ร้อยใบอยู่มั้ง
คุณอ่ะให้กำลังใจเนาะนะครับคนต่อไปนะครับคุณบูเรียนสิงห์สุวรรณครับ
แม่
คนต่อไปนะครับที่โชคดีครับวิลลี่วิลลี่ครับ
ค่ะ
วันลีเหรอโอ้ยวิลลี่ ผมมันยกสูงนะครับพี่สาววัดโจเดนมาร์กอีกคนครับสุดยอดมากครับ
ต่อไปเป็นเงินสด
ซื้อลายได้รุ่นลายค่ะพี่น้อง ซื้อลายได้รุ่นลาย
หนึ่งรางวัล
ใครซื้อเยอะได้รางวัลเยอะได้รอลุ้นเยอะนะคะ อืม
มีตัว
ใครจะได้นะคะ และจะมีเงินสดรอบนี้เงินสด
มันจะมีทองมันมีทองหนึ่งเส้น
มีทองอีกหนึ่ง
ค่ะวันนี้
แล้วก็อีกตัวหนึ่งใบครับหนึ่งใบ หนึ่งใบ
รอลุ้นพี่น้องรอลุ้นผู้ใดสิได้งัว
อันนี้สามพันบาทนะครับ
รางวัลเงินสามพันบาทค่ะ
สุดยอดมากๆเลยวันนี้แฟนกับพี่สาวบอสโจเดนมาร์กเหมือนเดิม
โอ้โห
สุดยอด
ได้หลาย เออ พี่สาวบอโจได้หลายรางวัลค่ะ ได้ได้ทุกรางวัลเพราะว่าแกเหมาเยอะ
หลายคนสิเอ้ย ย่านปอกย่านเข้าแบบว่ากักไอ้คนนั้นเก๊กไอ้คนนี้ไม่มีครับ
อ่ะต่อไปเป็นรางวัลทองคำ
ไม่มี ทองคำ
หนึ่งสลึงหนึ่งเส้นครับ
แม่ครับ
อ่ะ
คนเล่คนเล่คนเล่
รางวัลทองแล้วค่ะพี่น้อง
อ่ะ
ตอนนี้รางวัลทองหนึ่งสลึงสลึงได้แก
ทองคำหนึ่งสลึงผู้
เลข่ที่ออกอะไรนะนี่เลขที่ออกทองคำนี้ครับหนึ่งรางวัลได้แก่
ได้แก่
เปรม เปรมฤทัยกระบุญวัฒน์ครับ
โอ้โห พี่เปรมฤทัยค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ทองคำหนึ่งสลึงค่ะ
ดีใจพี่เปรมพี่เปรมเป็นคนเหมามาตั้งแต่แรกๆเลย
ค่ะ
ไล่กับเรียกว่าเราเหมาเหมือนเทละร้อยเทละหาที่เทละร้อย
แฟนคลับของพี่วัดเข ม
เมาไหลเลย
เพิ่นเมาหลายด้วยค่ะเพิ่นเมาหลาย
ครับ
ยินดีด้วยครับคุณเปรมครับ
อ่ะบัดที่นี่เพื่อความโปร่งใสผมจะทำแบบเดิม เอาไว้อยู่น้ำกันเป็นพยานน้ำกันให้พี่เป็นคนจับน้องบุญรอดเพชรบ้านแพง
บุญรอดเพชรบ้านแพง
จะไปอยู่กับใคร
รางวัลใหญ่เดี๋ยวผม
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
รางวัลใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวผม
อ จะไปอยู่กับใครคะ
เอาพี่จุดเอาผมจะโยนนะครับเพื่อความโปร่งใส
จะไปยืนตรงนี้กันนี่ละเป็น เดี๋ยวมั่วมั่วที่แรกมันสิจูงมั่วมาก อย่างงวดนี้ได้ละบุญรอดก็ก็แพ้นะครับบุญรอดจังหวะนี้บุญรอดเพชรมันแพงเข้าเออบุญรอดเพชรมันแพงตอนนี้บุญรอดเพชรมันแพงบุญละเออลูกขังพูดนะพี่น้องครับนี่ผมกำลังกินยาอยู่นี่พี่น้องเออบุญรอดเขากำลังกินยาอยู่
ไพ่ที่โชคดี
ญาติเพิ่นตกใจคนนี้ที่แล้วมันจุงไม่นานที่ญาติเพิ่นตกใจ
ครับ
เออสำหรับรางวัลผู้โชคดีนะครับน้องบุญรอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอเดี๋ยวให้ข่อยตื่นเต้นได้ไหมดนตรีมาเลยดนตรีมาข่อยตื่นเต้น
ทำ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 อาจารย์ครับมา
หมายถึงว่ากติกาก็คือฟ้าเพื่อนจะมาเก็บไงล่ะก็พันไม่ซื้อมาได้นี่
สุดยอด
เอา บุญรอดเพชรบ้านแพงจะเป็นของใครครับตอนนี้วัดโจจับได้เรียบร้อยครับ อยู่ในมือครับด้านซ้ายมือไผสิโชคไผสิมานบุญรอดจะเป็นของใครไผจะได้บุญรอดไปเรียก
น้องบุญรอดสิพายุกับไผ่เอาทีมงานนะครับทีมงานสตาฟเอาช่วยเคลียร์พื้นที่นะครับ
ครับ
เพื่อความโปร่งใสนะครับถ้าผู้เห็นทั้งสี่พี่น้องถือว่าเรียกพี่เรียกน้อง
ครับ
เออเอาคนที่ได้น้องบุญรอดวันนี้
มาดูกันค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะ เป็นของใครใครจะเป็นผู้โชคดี
ได้
ผู้ใด
ดีใจ
ดีใจนำเด้อดีใจนำเด้อ <laughs> ดีใจ
เป็นผู้ยิ่งหรือผู้ชายครับพี่น้อง
ดีใจด้วยนะคะ ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ
ไป่ทั้งเห็นน้ำวัวทั้งรู้ตกวัวทั้งโอ้คนใดออกไปแล้วขอน้อยไปขาเพิ่นเด้อ
ย
แม่
เพราะว่าเขาไปไทยมาจากโลกอาสัตว์
เพราะว่าเข้าไปไทยมาจากโลกละสัตว์นะครับ
แม่นเขาไปไทยโลกถือว่าไทยมาจากโลกอาสัตว์ถือว่าได้บุญน้ำกันให้เพิ่นไปเลี้ยงซะเอาผู้ใดสิเอากล้องซูมมาเอาผู้ใดเป็นผู้แก่มือออก
คนที่ได้น้องบุญรอดวันนี้ได้แก่
ได้แก่ โอ้ยพี่น้องดีใจดีใจผู้ใด
สู้คนมือครับสู้คนมือครับ
ราคา สองหมื่นแปดพันร้อยบาทนะครับวัวตัวนี้
ดีใจน้ำค่ะดีใจน้ำค่ะ
เป็นผู้หญิงครับ
พี่สาวกทมคนเลี้ยงช้าง
โอ้
คนที่ได้น้องบุญรอดไปนะครับพี่สาวจากกทม
พี่สาวจากกทมเอฟ
พี่สาวจากกทมนะครับพี่สาวคนเลี้ยงช้างจากกทม
ซีคนเลี้ยงช้างนะคะ
ครับ
อ่า
โอ้ยอีหลียายจืดคนหัวลุก
แล้วเพิ่นนี่เป็นทำรูปแบบนี้นะครับหรือสิเอาว่าเอาเสียศิลปินแบบนี้
คนหัวลุกเลยพี่น้อง
ครับอันนี้
อาจารย์ทักมาแจกรูปเพจ
อันนี้ไม่มีล็อกนะคะไม่มีล็อก
นะครับหรือเพลงตัว
หรือเอาไป
มีอ่า
แจ้งกันอีกทีนึงนะครับน้องบุญรอดยินดีที่ได้น้องบุญรอดไปเลี้ยงนะครับพี่น้องฝากในเด้อ
เฮ็ดแบบโปร่งใสนะคะ ทำแบบโปร่งใส คนทุกคนได้ลุ้นทุกๆคนนะคะ เออ จะซื้อบัตรหนึ่งสองบัตรสามบัตร จะเป็นสิบยี่สิบจะเป็นร้อย
ทีมงานท่าน ไม่ว่าเดี๋ยวนี้
จะเป็นสองร้อยสามร้อยกระซามค่ะ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อ่า อันนี้ไม่ใช่ อ่า
ครับ
นี่นะครับให้ทำให้โปร่งใสนะคะเออ
ขอบคุณรางวัลด้วยน้องเป็นที่เป็นสักขีพยานขอบคุณพี่เอนะครับขอบคุณพี่เลขนะครับขอบคุณพี่โอ๋นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่น้องก็สิเห็นเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้เนาะ เออทำแบบโปร่งใสมากๆ
โอ้ยเอาไปเอามาคนเลี้ยงช้างยายได้เป็นคนเลี้ยงวัว
เพื่อความโปร่งใส ตรงนี้นะครับก็ได้ลุ้นเรียกน้องก็ได้มีเรียกร้อง
โอ้ โห อ่า
นะครับเออปัจจุบันก็ได้มาเลขล็อกล็อกกันบ่ล็อกครับพี่น้องบ่ล็อก
แล้วแต่ดวง
ครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ให้ศิลปินไปพักผ่อนสักครู่หนึ่งครับอีกน้อยจะสิมาพอพี่น้องนะครับ
แมนแล้วแต่ดวงเด้อพี่น้องโอ้ยยินดีด้วยนะคะพี่สาวจากกทมยินดีด้วยนะคะพี่สาวคนเลี้ยงสร้างจากกทมค่ะ
น้อย ดีใจ
เออ
อยู่น้ำห้องสองมือบัดเลือดโดนเลยเนาะ
โอ้ยินดียินดีน้ำผู้เพิ่นได้ค่ะ
เลือดโดนอยู่แต่ละมือ
สุดยอดมากๆ
ยืนเกี่ยวอย่างผู้ขาด
หลายคนทักมารุ่นมั่วครับรุ่นมั่ว
เห็นป่ะค่ะ
ดีใจกับผู้ได้เนาะ
คุณ ผู้เก็บกับเก็บทำความสะอาด
แต่ว่าไล่หาเขาสิมีอย่างพี่น้องติดตาม
เพราะว่าเราทำให้โปร่งใสนะคะเออ
ไล่ล่าวันที่ ยี่สิบเก้า นี้มือเดียว
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แม่ครับ
และก็คิดว่าจะเป็นเซตใหญ่ด้วยแต่ยังไม่ต้องบอกว่าอีหยังสิ่งเกิดขึ้น
ครับ
มันจะสร้างส้นสร้างให้มันมั่วส้นมั่วหมดที่นี่
แม่ครับเดี๋ยวเสียว่าแบบไหนจังหวะ
ยอดสุดยอดดวงเพิ่นอีหลีดวงเพิ่นเฮง
แม่ครับเพื่อ
อ่ะ
เออ
ความสบายใจของพี่น้องเขาเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตเคลียร์พื้นที่เสร็จนะครับ
ดวงเพิ่นเฮงพี่น้องยินดีนำนะคะที่ได้งัวนะคะพี่สาวจากกทมพี่สาวคนเลี้ยงช้างนะคะ
เมื่อนี้อยู่แล้วกันจนวินาทีสุดท้ายเราไม่เลิกเลย เล่นเพิ่งเปิดตีสามครับ
มื่อนี้จังไหนพอศิลปินมากของอีหลีมื่อนี้แล้วก็จากนี้พี่น้องผู้ใดที่ปูสาดอยู่ปูสาดเก็บสาดเด้อวันนี้เด้อ
แม่ ครับ
พี่น้องเก็บสเต็ปสาด
พูดจริงแจกจริงนะคะ
ได้เลย แม่ครับ
แล้วก็โปร่งใสด้วยนะคะ
เรียบร้อยนะครับศิลปินรับเชิญท่านแรกวันนี้เป็นสาวสวยเป็นศิลปินอินดี้เป็นกำลังเป็นตาหักตาหักศิลปินท่านแรก
เอ้ยคนหัวคอยลูกเออ
พยานอยู่เด้อ ก็เชียร์ว่าพยานสร้างได้เลี้ยงงัวอยู่เบิ่งเด้อเพราะว่าพี่สาวนี่ต้องต้องให้น้องอยู่แล้ว
จ้า เออ พี่สะ เออ เพราะว่าเพิ่นนี่เนาะ
อ่ะขอเสียงปรบมือและรอยยิ้มต้อนรับน้องเพิร์
ยินดีนะเพิ่นโอ้ยคน คนลุกคนหัวลุก
กัญญาครับเชิญครับ
อ่ะให้พี่น้องพ่อกับศิลปินนะครับ เดี๋ยวจะเอาจังมาเบิ่ง
สวัสดีค่ะแม่ติ๋ม
ห้าสิบเก้า
สวัสดีแม่ติ๋มนะคะ สวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า คุณพ่อลุงฟ้ากุราชัย
ครับผม
ดาราในดวงใจแม่นักตองอุเลยมากเสียงคุณพ่ออีหลีมากมาก
ครับ
จ้า
หลายครับก็ก็เห็นแล้วเที่ยแรกพ่อนึกว่าจะไปบวช
โอ้ย
ไม่ได้บวชจีลูก
ไม่ไม่พ่ออันก็คือเหตุตามอ่าคำสัญญากับ เอฟ ซี
โอ้
จ้าอ่าสัญญากับ เอฟ ซี ว่าถ้าร้านแตกเราจะทำตามสัญญา
นี่คือความสุดยอดของศิลปิน
เอ อ ค่ะพ่อ
เมื่อรับปากกับ เอฟซี
จ้า
แล้วเราต้องทำให้ได้
จ้า
เนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมาก
เราเราเป็นคนที่พูดจริงทำจริงเออ
นั่นละ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ไปกลัวอะไรใช่ไหมล่ะ
อืม เราจะไม่มโน
เออ แน่นอน
เออ
ครับ
เราจะสู้เราจะทำเพื่อ เอฟ ซี เท่านั้น
ครับขอบคุณ
อ่า
แล้วหรอบอก
จ้าวันนี้จะเจอกับ
ไปก่อน
แม่ติ๋มกับคุณพ่อลุงฟ้ากุราชัยคู่กันนะคะวันนี้นะคะอ่า
แค่ล่ำน้อยเดียว
ค่ะ
ว่าล่ำไป
อ่าแม่นแล้วพ่อแม่นเออเออ
พ่อกันหยอกกันเล่น
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
ครับว่าต้องไปซีเรียสอย่างลูก
จ้าแม่น
วันนี้ผมผมภูมิใจครับอย่างน้อยที่สุดผมก็ได้ลูกสาวนะครับมาร้องมาลำมาแส เป็นแม่วันทอง
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็หนึ่งอีกในวรรณคดี
ถูกต้อง
คู่กับคุณพ่อลุงฟ้ากุราชัยป้านคุณแม่เป็นเกียรติอย่างสูง
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความผิดพลาด
ค่ะ
อ่าไม่ต้องซีเรียส
เมื่อนี้มอบ มอบแก่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ
ใช่
อ่ามวนซึน
ถูกต้อง
ศิลปินท่านต่อไปครับส่ง
จับจากรางวัลเสร็จแล้วพี่น้องทักทายศิลปินนะคะแล้วก็
สมัยที่ห้า
ศิลปินตอนนี้กำลัง
ธีร
อ่า
เจ็ดครับ
พร้อมแล้วรอตามคิวนะคะ รอไปรอไปพี่น้องรอเบิงติดตามไปเบิงค่ะ อันนี้คือบรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะ ช่างแต่งหน้าพร้อม เป็นไงน้องปาย
กำลังสิแปลงสูท
วันนี้สะพรึงมาก
ซึ่งพึ่งบ่แม่เป็นจั่งใด
สะพรึงสวยสวย
เว้ากันน่ะเว้าเว้า
สวยชุด ชุดแรกที่ออกไปใช่ไหมชุดแดงใช่ไหมสวยสวยสวย
สวยบ่ คือกะเทยบ่
ฮะ
คือกะเทยบ่
จะคิดว่าจะเหมือนเราก็เหมือนเราเป็นผู้หญิง
โอ้อะโอ้โหเออใช่ใช่ใช่แก้ข่าวให้แหน่
<laughs> เราเป็นผู้หญิงแค่แค่คิด แค่คิดว่าคุณคิดว่าเขาเป็น กระเทยคิดว่าเหมือนกระเทยคุณก็เหมือนคุณชีตเองเออแต่น้องก็น้องก็เป็นผู้หญิงเป็น
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
แบบแบบนี้แบบแบบนี้เป็น เป็นกระเทยอยู่บอกค่ะเบิ่งส่งมันบอแมนแล้วนี่ก็
ไม่แบบว่าแบบ
นี่แบบนี้เขาค่อยแบบนี้เขาค่อยว่ากระเทยนี่แบบ
<laughs>
อันนี้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศช่างแต่งหน้า
ครับผมครับ
ขอคือใส่ชุดแบบนี้คือใส่แบบ
ครับ ครับ
เอาเราเป็นสไตล์ลำเพลินนะแม่ ในชุดลำเพลินแม่ติ๋มซีแม่ติ๋มเดินไปออกถอยไปอีกหน่อยนึง
จะวิ่ง
ชุดสไตล์ลำเพลินแม่ติ๋มนะคะ อันอาจจะก่อนแน่สาวติ๋มยิ้มประมาณแล้วเลย
แต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตาเหมือนซา
สาวติ๋มยิ้มหวาน
ฉันสนใจรักยิ้ม
อันนี้ยิ้มบานเบิ่งพอได้ยิ้ม
สาวติ๋มยิ้มหวานสัมปนามเป็นคนขี่กัน
และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้นเดี๋ยวสิเหมือนข้าวดง
โอ้ยสะอดจากพ่อหน้าเวทีเลยเนาะ
อายอย่าชมสาวตี ไล่ยิ้มบ่ ยามเอ เธอยิ้ม
หวานหายพี่น้องอะมุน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 
พี่น้องได้ติดตามกัน
จะมันช่างได้เนาะ
อ่ะเตี้ยลงสารวัน
นะครับติดตาม
เตี้ยลงเตี้ยลงสลับ
เตี้ยลง สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเอ้ย
นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เรื่องอะไรก็ขอขอบคุณ
เขาหมายเอาตื้มมาอยู่นี้
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อะไร
ยืมหน่อยบุนี่
โอ้ย
คุณ
มีแต่มวนเดียวอยู่เลยห้าสิบปี
พี่โจนะครับ ที่ให้
ไป
เนี่ยเอาไหม
โอกาสน้องๆทุกคนนะครับได้
ไปนอนแล้วไป เดี๋ยวไปดูดบุหรี่กัน
มาเอ่อมีโอกาส มาโชว์ความสามารถนะครับพี่น้องทางบ้านนะครับเพลง ได้รับชมรับฟังนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับนักดนตรีนะครับขอบคุณทีมงานแดนเซอร์นะครับขอบคุณทีมงาน ทุกท่านนะครับสาวหน่อยเพชรบ้านแพงครับสำหรับในเรื่องครับ
พี่น้อง ตอนนี้เตรียมความพร้อมนะคะ เรียงลำดับนักร้องแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนนะคะ
ของท่านนะ
อืม อันนี้ก็
โอ้ย
ด้านนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายภาพนะคะ อ่า ที่ถ่ายภาพ
ได้เรื่อง
คุณพ่อลุงฟ้ากุลาชัยกำลังถ่ายรูปนะคะ อ่า นี่ให้ชมบรรยากาศนะคะ จากที่ นี่น้องปันปานกินอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว อ่ะคือก๋วยเตี๋ยวเสมอเถอะ
อ๋อของพี่ไหม
อ๋อมันนี่ก็ก๋วยเตี๋ยวอีกเหรอ
แมนจ้า
อ๋อ วันนี้ได้ยินข่าวว่างานวันเกิดใครนะ
ไม่รู้เลยจำไม่ได้
จำไม่ได้เลยอ่ะ ใครนะ
ใครเกิดหรอกแม่
แคนแคนแคนนะ ใครนะแคนนะ
ไม่มีหรอกไม่มีใครเกิดหรอก
ถ้าไม่คางานแม่ก็จะอันนี้อยู่เนาะมันคางานอยู่ สวัสดีน้องแคนดี้ Happy Birthday ด้วยนะลูก Happy Birthday น้องแคนดี้นะคะ วันนี้งานวันเกิดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยโด่งโด่งดังดังๆ นะ สุขภาพ ร่ำรวยเงินทองนะลูก ค่ะเมื่อนี้งานวันเกิดแคนดี้ค่ะพี่น้อง อ่า วันนี้งานวันเกิดด้วยและยินดีกับคนที่ได้รับวัวด้วยนะคะ พี่น้อง เอาโอเคค่ะพี่น้องป้องป่ายสมองสบอนสมุสคน พอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ